แป๊บเดียว ออกมาปุ๊บปุ้งมันยังโป้งเลย
ป้อง โอ้ยในรถคันนี้เย็นนะคะ เดี๋ยวขอพิงนั่งหน่อย เย็นนะคะ
น้องสีจ้ะนี่ นมเย็นจ้ะ
ถ้าไม่กินอ่ะเองเก็บไว้กินเองเถอะ
ก็ว่าเอามากินเองแต่แค่บอกว่าเนี่ยนมเย็น
วุ่นวายมากนะมอนิเตอร์
สีไม่รู้ ขยับนิดนึง น้องสีจ้ะนี่ นมเย็นจ้ะ
ถ้าไม่กินอ่ะเองเก็บไว้กินเองเถอะ
ก็ว่าเอามากินเองแต่แค่บอกว่าเนี่ยนมเย็น กลัวน้องสีไม่รู้
บ๊ายบายครับ มีโอกาสเจอกันใหม่นะครับ
ตัวแล้วขอให้น้องชายพี่โด่งดังมีชื่อเสียง
เช่นกันครับพี่
พี่จะติดตามผลงานน้องจะต้องเป็นซุปเปอร์สตาร์
นี่ เช่นกันครับ
เจอกันน้องรัก
เจอกันครับ
ตีหนึ่งแล้วอ่ะ ฮัลโหลพี่เบล
ฉันยังอยู่ที่เดิมจ้า ฉันยังอยู่ตรงนี้ไม่เคยไปได้ร้องอีกปะ
อะไรนะคะเนี่ย บาย ปิดกล้องแล้ว
บายบาย
บายบาย ไม่เจอกันนะ
เราเจอกันได้
พี่ชิงเหลืออีกนิดเดียว
เอ้าเหรอ
ขอบคุณมากนะครับ
ครับ ยินดีครับ
บ๊ายบายครับ
โอ้ยเอา
ตาเยอะหมดแล้วเนี่ยดึก ครับ
บายบาย
อันนี้คือพี่ เอ สอง
ใช่แล้วข้างๆเรืองเลยอ่ะพี่ เอ สองดูดิ
โอ้โห
ใช่ยังใช่ละ
โอ้โห
ร้องว่าอะไรอ่ะพี่
ร้องว่าอะไรอ่ะ
เราไม่บอกไม่บอกไม่บอก
ร้องเลยครับร้องอะไรก็ได้
เบื่อ